ครับสวัสดีครับ บ่าวสารคามลูกอีสานพลัดถิ่นครับ วันนี้ พามาเบิ่งฉีดยาเขาครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
ดอก ไอออฟคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ออฟเจ้าเก่าครับ
พ่อเอกครับ แอบคนเก่าครับมึง
เออพอกันเต็มแล้วครับ
พ่อคำพ่อคำอีกแหมแล้วอาจารย์
เออพอกันแล้ว
เดี๋ยวครับกำลังใส่ยาครับตอนนี้ครับ
ฉีดยาเข้า
ผสมยาครับ บ่าวอ๊อฟเมืองเชียงฮายครับ
บำรุงข้าวครับผม
นี่มาเป็นหมอยาครับ
บำรุงข้าว
ฉีดยาบำรุงเขาพวกกันเพี้ยกัน ก็ยังบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง
ยัง
ครับ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดงานแต่ว่าฝนตกครับงานเครื่องมือครับ
ฝนตกทำครึ่งวันครับเมื่อวาน
<laughs> นี่ก็เป็น นี่ครับ หน้าที่จะฉีดครับ นี่ครับว่าดำเองครับพี่น้อง ขับรถดำหน้าเองได้นี่ เขาเริ่มงามเริ่มเขียวแล้วครับ นี่มาฉีดยาครับ ติดตามครับผม นี่ก็เป็นบ้าน พ่อเฒ่าแก่ครับนี่ นี่ครับบ้านพ่อเฒ่าแก่ เบื้องตอนฉีดครับผม ขออนุญาตเติมยางครับ ครับนี่ครับลงมือฉีดแล้วครับ เพียงกันครับพูดนะฉีดไปแล้วสามแปลง <laughs> พอดี มาสามคนครับมื้อนี้ ย่างไก่ย่างครับพี่น้องโอ้ลม จำขามับ เขาก็กำลังมาแล้วครับ กำลังตั้งท้องแล้ว งามแล้ว งามมาแล้วฉีดยา เพิ่มผลผลิต ฝนเริ่มเศร้าตกแล้วครับพี่น้อง ฝนเริ่มเศร้าตกแล้วล่ะ ใบก็ได้เฮ็ดงานตามปกติแล้ว โอ้ฮ้อน แดดออกแล้ว <laughs> อ๋อ นี่สายโหดครับนี่ ขับรถแอปเปิล <laughs> พ่นยาแอปเปิลลงห้องครับ <laughs> กำลังเสียเอาขึ้นครับตอนนี้มาช่วยกันดึงสายกันครับ เดี๋ยวฉีดยาเขาแล้วก็เดี๋ยวคงสิได้ไปเอาขึ้นพร้อมกันนะครับ ติดตามมึงครับ พักเบรกครับ นี่แม่นี่แม่เฒ่าแก่ครับนี่ ต้มมะม่าให้กิน
뭐
เอามาก่อนต้องไปเฮ็ดงานวันนะ
เติมพลังเติมน้ำมันก่อน
뜨거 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 아 뜨거. 응?
กิมจินี่ครับจิมจิ เกาหลีต้องมีกิมจิครับกับมาม่าแซ่บ
เอาใครใครไปก่อไฟนั่นอีกอะ หรือว่า แม่หลวงไปวางเพลิงอีกอะ ยิงยิงโจรอยู่นะ
먹어.
นี่มาม่าครับพี่น้อง มาม่า
물 갖고 와야지.
เกาหลี
물 있어? 응.
ครับ พอดีรถไอฉีดยาแอปเปิลตกท้องครับเอาแมคโครมา ดันกันครับ ง่ายครับเกาหลีนี่เขาว่า ลงง่ายครับ ดึง ครับ เรียบร้อยครับ ฝีมือครับ นี่ครับพี่น้อง รถพ่นยาแอปเปิล เสี้ยนไก่ <laughs> หงายทองเกเรครับ นี่กำลังเอาแมคโครมา มายกขึ้นครับ แอปเปิลกำลังงามครับแอปเปิล เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งตอนเก็บตอนเด็ดใบครับ นี่ครับ เอารถอันพ่นยาขึ้นกันครับพี่น้อง แล้วก็สิได้มาพ่นนี่แหละครับ ฉีดยาเข่าแปลงนี้ <laughs> รถไถหน่อยมามาดึงบ่ขึ้นเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่น้ำมันสอดฝนตกแห้งครับพี่น้อง เป็นโศกเลย มึงครับแต่รุ่นครับว่าขึ้นหรือสิบ่ ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ ครับแมคโครครับ แต่งทางให้พร้อมครับ เรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ แต่งทางให้น้ำ ไปไกลขึ้นน้ำ นะครับเดี๋ยวไปฉีดยาต่อครับ ให้โคกับแต่งทางให้พร้อมครับ อ๋อ รถไปเก็บครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไอ้โชเฟอร์
ครับผม แอปเปิ้ลก็ต้องสุกแล้วนะ
มาให้เปิ้ลครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้มาเก็บครับพี่น้องเปิ้ล นี่พวกนึงกำลังสุกครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง
กินแอปเปิ้ลป่ะ
เอา ฮะ
กินแอปเปิ้ลไหม
เอาได้เหรอ
ฮะ
เอาดิ สุกแล้ว
สุกแล้วลูกแดงๆน่ะ
พอพอสุกแล้วกับพี่ครับ
อ๋อ
นี่ก็เป็นแท่งน้ำไว้แต่เติมน้ำครับเนี่ย
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันเติมน้ำไปนะ
เอาต้องเติมน้ำก่อน ครับหลังจากที่ว่าเอารถ พ่นยาแอปเปิลขึ้นเรียบร้อยครับเติมน้ำฉีดยาต่อครับ
สู้ครับผม
ครับ
ฉีดยาต่อครับ
ฉีดยาต่อครับ เบาเมือง เบาเชียงไฮ้ครับเนี่ย กำลังเติมยาครับ
บ่าวเชียงรายกันแล้วบ่าวสารคาม
<laughs> เบาเชียงไฮ้เจอครับเบาสารคามครับมื่อนี้ ฝนกำลังมากครับพี่น้องฝนกำลังมากมื่อนี้ เป่าฉีดยามันแล้วก็ได้เห็นอย่างอื่นครับพี่น้อง อีกทั้งนี้ก็น่าสิแล้วแล้วครับอีกเดี๋ยวอีกว่าหลาย
อีกประมาณ สามสิบไร่
สามสิบไร่ <laughs> โอ้สามสิบไร่วันนี้วันนี้ไม่เสร็จนะ
ครับผม
<laughs> ติดตามบ้างครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาถ่ายแอปเปิลไหนบ้างครับเนี่ยแอปเปิลกำลัง ไงใหญ่กำลังงามครับเนี่ยแอปเปิล สวนบักใหญ่ครับ นี่แหละมีแต่แอปเปิลเลยครับพี่น้อง สามแปลงก็ถ่ายครับ กำลังพ่นเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวสิขาดพี่น้องเอ้ยฮ้อนเอา ฝนที่ตก ปุ่นลากสายมาตะปูน ปุ่นรถอยู่พุ่นนะ สองร้อยเมตรได้พี่น้อง บ่ออฟกำลังฉีดมาครับ มันเขาพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่ กำลังไอ้ แท่งหยอดแท่งห่วง เขาก็เอิ้นเขาม่านนะครับพี่น้อง ดำเองครับดำเองฉีดยาเอง เป็น ความรู้ครับ ให้ปรับใส่บ้านเฮาเนี่ย เขาเขาเจ้านี่งามครับ อ๊อฟ <laughs> หอนซ้อนมาพี่น้อง บ้านเขาไอ้ เกาหลี อยู่ทั้งโน้นทั้งอะไรอยู่ทั้งไอ้หม่องโน้นก็งามครับเขา ขึ้นเสมอกันเปรียบเลยครับ เขียวปึ๊ดเลยครับพี่น้อง นี่เป็นข้างล่างครับ ก็เป็นป้ายเปิ่นครับ อีกคนหนึ่ง กำลังพ่นยาแอปเปิลนะครับผม มาทำกันสามคน เฮ็ดทุกอย่างทุกงานครับผม อาจจะได้เงิน มันเขาก็ใส่เบ็ดเลยครับพี่น้อง แต่บางเขาบ่มีปลาใหญ่ครับมีแต่ปลาหน่อย เป็นไงบ่าวครับ อีก อีกอันหนึงใช่ไหม อีกแปลงนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เป็นฉีดเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็จะมาฉีดเก็บเนี้ยง่าครับนี่ ง่าเก็บขีดทั่วครับ นี่ก็เก็บสายใส่รีโมทครับพี่น้อง ก็สบายอยู่ มีรีโมทพร้อม กล่าวจังไหนก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม เอาสิพาไปเบิ้งหยัง คลิปนี้พามาเบิ้งฉีดยาเขาครับ แบบลากสายแบบโหดๆครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากติดกดติดตามกด subscribe กด แชร์นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ้งครับผมพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ ลืมเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาครับลาท่านผู้ชมหน่อย คลิปหน้าพอเจอกันไหม
ฮะ ว่า
คลิปหน้าพอเจอกันไหม
โอเคครับผม
บ๊ายบายครับพี่น้อง บรรยามึงบรรยากาศรอบๆครับ